ข้าวแห้งสวัสดีจ้า สวัสดียามเที่ยงเที่ยงจ้า เบิ่งเด้อคนหิวข้าวแห้งผู้ใส่ลูกน้องกับบ่มีไผติง เบิ่งหนูเพิ่นสิไปหยัง เพิ่นสิเอาไม้ไปหยังเพิ่นสิไปคล้องกระป๋อมหรือเพิ่นสิเฮ็ดหยังนะเอานำไปเบิ่งนำไปเบิ่งหนู
เอาของปอบ
ใส่ลูกน้องกับบ่มีไผติง เอ้า ใจหายแล้วใจสูนแล้วได้มื้อนี้ฮะ อารมณ์บ่ได้ดีขึ้นนะ
ลงเพชรเลยเด้อเพชรเพชรเอาเด้อ
เอออารมณ์บ่ดีคือหน้าตาเด้ออ๋อเพิ่นสิมาเอาพี่สังบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นสิมาคล้องพี่สัง เอาเอาเอา เสีย
สั่นทางมันหุ่งอย่างนี้ง่ายๆเนื้อ
เสียโอ้ยเบิ่งเนาะมันก็หนาวก็นุ่มแล้วผู้จัดการ
กระยามาแล้ว
โหนเอ้าบ่ได้ใจแล้วกันเฮ็ดเอาอ้ายนั่น
สั่นทางมันหุ่ง
เอาโจมมาพร้อมทางแล้วก็โจมมา
หน่วยนี้เอาไว้ตำมือใหม่หรืออะไร
เอ้ยเอาไว้หั่นละมันลงมามันจะเหี่ยว
เอาสิไว้กินเมื่อกินซุป
เออเอาเมื่อกินสุกเอาโจมมามามาสิ
โอ้ ใหญ่แค่นี้
มาสิถือไม้ให้เจ้าโจมมานั้นไปเออ
อือ
เอาสั่มบังหุ่ง
น้องเขาบอกเอาออกมาหุ้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบังเอาโจมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนถอยลงถอยลบขึ้นก่อนถอยลบขึ้น
อ๋อ
เออ เออ สั่มทางบังหุ่งไป
ซ้ำทางงูมันง่ายๆเองไม่ต้องหนีกัน
โอ้ ยเป็น เออไม่ต้องนิ่งกันนะ
นี่ ตำเผ็ดๆนะวันนี้นะ
เอาให้
มองน้อยนะย้านเขามาเอาเด็
อ่ะ ผู้ใดสิมาเอาเอาเอาให้พังสิทางไก่ให้พัง
เอานะ พี่เอาเมื่อกินซุปขอเมื่อกินซุปเด้อ
จ้าจ้าจ้าเอารถจ้า จ้า อืม
หล่นใส่หัวเพิ่นนึกเบิ่งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เพิ่งทางอย่าเพิ่งทาง
แค่มันหล่นไปทางนั้นจะไปเก็บเด้อ
เออจ้าจ้าจะเก็บให้ดอกจ้า โอ้ยมันบ่เห็นเนาะมาทางนี้ เอาทางทางให้มัน
โอ้บ่ได้บ่หน่วยนี่ทางยากอยู่หน่วยนี่ว่ะ
อ่า เอา เอายากบ่ทางนะเอาแคว้นมันเป็นไดทางแคว้นมันฮะ
ทางเข้าบ่ได้
บ่ได้บ่ทางแคว้นมันฮะไปทางยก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 
โอ้ปีนเอาก็ได้อันนี้
อ่ะฮือชัน
เฮ้อปีนเอาถึงแล้ว
เจ้า เจ้าสิถึงนี้เจ้าสิขึ้นอะไรนี้ปาติโฟ นี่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  เอ้ยถึงนะ เบิ่งเนาะ ถึงนะบ่ถึงอีกถึงนะเจ้าขึ้นไปนะเจ้าขึ้นไปง่อยในอันไง
โอ้ยบ่ถึงนี่ก็จะสิเว้าได้ใด
นี่ขึ้นไปง่อยในเงาฮะ เจ้าจะให้ไปทางพุ้นเด้อทางพุ้นแล้วให้ไอ้ตูนมาส่งรถ อืม ได้ไหมอ่ะ ฮันเดเออโอ้ย
โอ้ยไม้มีอยู่แล้วเอาไปเอาไป เอามากินซุปหน่อยนึง
จ้าจ้าจ้า
เอาไม้ไป
จ้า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 เอาค่อยหนีบไปแล้วค่อยเด็ด อันนี้ไปให้เด็ดหมากเพชร
หมกเพชรยังอยู่
ไป
พี่เห็นอยู่ในตู้เย็น
เอาสองหน่วยสองหน่วยหันมาสองหน่วย นาน นาน ไม่ต้องถึงมือลูกน้องไปไปพักเองความเด้อ
เออ แม่
<laughs> เอาเก็บ เอาเก็บหมากเพชรไปให้เพิ่น อ่า จัดการโทรศัพท์บ่ พกเสร็จพกเสร็จเสื้อนี่ละเออ หมดแล้ว ไม่ต้องไปหาซื้อนะจ๊ะ ปลูกกินเอง ถึงอยู่สหกรณ์เราก็ปลูกกินเอง นี่ ปลูกเองกินเอง จ้ะ ปลูกเองกินเอง นี่ โอ้ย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  กกน้อยๆเนอะ ดกเสยโอ้ยหล่นหมด นี่ นี่ต้นพริก กกมะเพชรเฮา
ยังหมดแล้วอยู่
เอาให้คุยให้คุย บอดนั้นล่ะ ดอกไม้เข้าหน้าหนาวดอกไม้ก็งาม ป่านอยู่เมืองนอกเนาะโห นี่ โอ้ยดอกลันทมเฮาก็งามโห กำลังงามๆเลยเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว เต่างอยเริ่มหนาวแล้วนะจ๊ะ เอาเอากกนี้ นี่พริกเราเด็ดกินทุกวัน เด็ดกินทุกวันเลย หมดยัง ป้าย เสียงไหม น้องมองนู้นเนี่ย น้อง พกใส่เสื้อมานี่พกมะเพชรใส่เสื้อมานี่
มีนะ
นี่ ฮะ นี่ เพื่อนเสียเมื่อกินหน่อยนะ
หน่วยนั้นแหงสุกหน่วยนั้นสุกกว่าก็เลยเอาหน่วยนี้
ใช่หมายเจ้าวันยังมา
หน่วยมักง่ายหน่วย
เอ้ยเอาบักเพชรมา
อ่ะเขาสิตามหน่วยได้สนะ
กระตำหน่วยนี้ล่ะ
แล้วนี่ไง
มันมีแต่หน่วยแบบนี้
เอามันใหญ่เออเออเธอเสียดายใช่ไหม
จ้า ถ้าหน่วยน้อยนะมันมันยังบ่มันยังบ่เหี่ยม
ก็กิน กินใจมัน
มันยังบ่เหิม
ฮะ
ยังเหลืออีกหน่วยหนึ่ง
เขาก็ผักเอาทางนอกมันใจมันเอากิน
เขาก็ผักเอาข้างนอกมันนะ
หน่วย
อ๋อน้ำมันทำบ่มี
อีกหน่วยนึงนะพี่เอาเมื่อกินซุปแล้วแต่พี่เป็นคนต่อย
เออ เออ จ้ะพี่เป็นต้นต่อยนะจ๊ะ
อย่าดอกตัวบอกว่าอย่างดอก
บอกอยากว้าวก็ยากแล้วบ่ได้แค่
เออ สู้โซอ่อนอ่ะนี่ค่ะ เอาเมื่อ
อยากว้าวก็ว้าวรถสรุปแล้วอยากได้น้ำมันแม่นบ่
ใช่ค่ะมันไม่มีน้ำมันเอาไหม
ซื้อในเซเว่นรถละ
เอาไหมนี่เนี่ยเนี่ย
ซื้อใน
เอาหลังเขาสิ
น้ำมันนะ
ซื้อในเซเว่นเหรอวะ
จ้าซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะ
ซื้อในสัตว์ซื้อรถ
ซื้อรถ
จ้าเมื่อคืนนี้ค่ะ
อ้าคือเป็นอันนี้วะ ไม่ไป
ข่าหมูเฮานี่แหละข่าหมูโห
งอบอก
อืม ตัวนั้นจงไว้กินซุกนะดอกนะ โอ้ยผู้ผู้ เอ้าข่าหมู
แม่บ้านมือใหม่นะจ๊ะ
นี่เสียงหัว
แม่บ้านมือใหม่จ้า
เสียงหัวก็ฮอดนางแม่มด แม่มดยัง
เฮานี่เป็นคู่อันคู่แนวเฮานะบ่ต้องหาจ้างแม่บงแม่บ้านเฮ็ดกินเองมันบ่ถึกปากจ้างแม่บ้านมาฮะ
เออนางแม่มดยัง
มันบ่ถึกรถถึกซาถึกปากฮะอันพนักงาน
ดี
บ่แม่นที่แม่บ้านอยู่บ่ได้จมไรบ่แซ่บ
จ้า
ดี
<laughs> หรือว่าหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือบ่มีเงินจ้างเขา <laughs> จะเฮ็ดกิน
เมื่อบ่เอาอันนี้มีเงินรวย
รวยใช่ไหมคะ
แต่เขาอยู่ไม่ได้
เขาอยู่ไม่ได้เราจม
ใช่
พอหรือยัง
เป็น
ใช่
เนี่ย
ติเป็นเออพอ
นี่เป็นพอหรือยังเนี่ย
อ่ะพอแล้วจ้า หมักไว้
เดี๋ยวมันแซบครับ มือนะ
งามแต่ได้ถูกเก้าสิบองศาพุ่นนะ
เอา เอาไป
ผ้ากับบ่มี
เออ ตัดให้มันแป้นเดือนเอ้ยซอยเดียว อืม
เอาคิดแล้ว
คือบ่ตัด คือบ่กัดตัดอันให้มันต่ำรถนี่
เดี๋ยวมันกับบ่มีแห้ง
โอ้อาทิตย์ละท่อนบ่เอออ่ะเออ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 
จะพัฒนา
เอา เอ้ยบ่ถนัดในการอันทำสวนนะเอ้ยย่างอย่างเดียว
บอแมน ทำอันนั้นดีกว่านั่งหายใจ
เอา ดีกว่านังหายใจทิ่มบ้าบ่เสียเฮาอีกวะนี่เออก็ถ่ายคลิปให้เธอ ไอ้ท้อสิฮักละ เอ้ยอายสิหายเด้ อายสิหายเด้คัน
ย่านนี้ แย่มึงย่านอายบ่
เดี๋ยว ยาน
ใครตีสูตรเล่าฮะ
<laughs> สุเจ้าบ่ สุเจ้าบ่ยานแต่ค่อยยาน
โอ้ยย่านเด้อ
เออ
มามา เนี่ย
บ่ได้ยานไผเดือนกับงาบ่ได้ยานไผ อ้าวจ้า ค่อยยานค่อยเกิดเป็นแพนิคแล้วคู่มือเนี่ยค่อยยานค่อยหลอนขนาดค่อยดังไผในเฮือนค่อยยังหลอน
โล โลสุดโลแพร
มันไม่ยังเข้าบ่ได้ตรงนี้
บอกเลยค่ะใหญ่มาแล้วความคืออีกแนวนึงละ
ของใครก็ไม่รู้นะคะ ต้นไม้ตัดหมดเลย มัน
เออ
มาดินแดนเรา
ห้ามลื่นออกมาใช่ไหม
อืม
ถ้าของกินลื่นออกมาเดสะ
เอากับไปกิน
เป็นของเฮา
เราก็ปิดกิน <laughs> พังไว้เด้อเอ้ย
เป็นเรื่องปกติ
พังไว้เด้อเอ้ยเจ้ยเด้อ เออ ถ้าของกินลื่นออกมาก็เป็นเรา
ขนาดมือยังหอกข้ามหัวไปเอา
ขนาดบ่ลื่นเออขนาดบ่ลื่นมือเฮายังข้ามไปเอาเลย
ปลูกใกล้เราก็เหมือนเป็นของเรา
โอ้เอ้ย เออปลูกของเอ้ยบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะเอ้ยเพิ่นก็เป็นสมาชิกเฮานี่ล่ะ ก็ขอกินน้ำเพิ่นนั่นล่ะ เอาเอาเอาถึกท้อละหญิง
หาเพียกในซับแล้วนะ
อืม เออ
เรียกอะไรวะ โมมีแฮง
โอ้ยมันบอกเข้าเอาผ้ามึงไงมึงตัด
เออ เออ เออเออ
พากับโมมี
เออ
มันจะได้ตัดมันตัด
นี่นี่นี่ตัดแต่ตัดแต่ต้นมันย่อนลงมานี่เฮ้ยเออ
เท่าไหร่ก็ มันสิหักตาเฮานะ แห้งหมงามอยู่
นี่อันในในในส่วนโอ้ยเสียเสียดายเด้
อ่าเก็บเอาละแม่จ้ะ
เก็บเก็บเอาเลยจ้าเก็บเอาเลยจ้า
เออ เดือนทิ้งถังขยะทำไม
มันไม่ได้ทิ้งมันขุลงไปเอง
ไม่โอ้ยกระกระจับอย่าให้มันคุลงไปเหรอเนาะ
เออ
โอ้ย
ขาดเลยเฮ้ย
นี่เพิ่นเป็น
เอาซื้อเด้ออันนี้นะ
เพิ่นเออเนาะอืม
เจ้าตัดมาพอแล้วเหรอ ตัดพอแล้วเหรอ
อืม อืม
เอาไว้ไปใช้ประโยชน์เนาะ
อืม
มันหัก
เบิ่งเบิ่งหน่อยเด้อ
แล้วมันเจ็บสิอันนี้ไว้กินสุกใช่ไหม
กินเลย
โอ้มันเละแล้ว
มันสุก ไม่ได้ไว้กินสุกแต่มันสุกแล้ว
ได้
มันผลักไม่ได้มันหนักมือ
หัวมันสุกแล้วอืม
เออมันผักไม่ได้มันต้องทำ
ใช่
มันใหญ่
เป็นชิ้นเล็กๆ
มันง่ายหนูมันเฮ็ดสิค่อยค่ะเบิ่งหนูสุเจ้าไอ้เบิ่งเอาเพื่อนที่ทำงานน่ะเบิ่งเอาแล้วสุเจ้าไอ้ค่อยค่ะต้องอดทนสำใดค่อยแต่ละมื้อค่ะ เออค่อยต้องกำกืนฝืนทนสำใด
เจอปากยังมาพอเจอสัน
อืมเจอปากปากนี่ก็โอ้ยกว่ามีดกว่าพ้ากว่ากันไก่อีกสุเจ้าเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นค่อยค่ะ
พอยัง
เอากันแล้วแต่คุณเดือนจ้าฮะเห็นเว้าก็ต้องเว้ากับม้วนๆได้กับเขาค่ะ
เจอกันไกลตัดปาก
เออฉันก็โอ้ยพวกหนูกันไก่สิตัดปากค่อยผู้
น่ากลัวเนาะ
น่ากลัวผู้ใดผู้ใดอืม อันท้ายสุเพิ่นก็แล้วแต่อารมณ์ได้มือใดบ่ให้ท้ายก็โอ้ยสิฟ้องร้องผู้ เอออ้าวอ่าอย่าเด้ออย่าให้ค่อยฮอดอันแสน subscribe เด้อค่อยสิบ่ให้เข้ากองนำ
โอ้ยสักปีแล้วฟังมาเนี่ย
เออ
ผู้ติดตามยัง สักคน
อ่ากับผู้อันผู้ติดตามผู้มีเกียรติได้นะฮะเออไอ้รักทุกคนทั้งหกสิบห้าท่านไอ้รักทุกคน
อ่ะคนหกสิบห้าแล้วนี้
อ่า เอ้ยถามเอ้ยเนี่ยเอ้ยเฮ็ดมาสักปีละหกสิบห้าคนเนี่ย ฮอต ห้าปีแล้วบ่ สี่ห้าปีแล้วบ่ ก็ค่อยๆอันนั้นน่ะค่อยๆไปเนาะ
ไปเสร็จผู้กำแพง
ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวบ่แล้วก็หาเฮ็ด
มอส
มอสเฮ็ดให้นี่
เฮ้ยมันมาเนี่ยครับ
บ่
โอ้มันเฮ็ดอย่างเนี้ย
ให้มันพักผ่อนใช่มันกับบ่ได้นอนมันเผาเมีย
ขนาดขนาดบริเท่าก็ยังว่า
อ่า อ่า อ่าโอ
เก็บไหมไหม
โอเคบ่เอาก็เป็นเวียกไอ้ซับบ่แม่นติบัดเนี่ย
เมื่อรับเดี๋ยว
มันก็ย่าเราแล้วเราบ่เก็บก็ย่าเราแล้วเนาะ ก็อย่าให้เอ้ยเฮ็ดคุณอาทีหลาย
มะกวบนี่เสียวเรื่องเอามือนะจ้า
อะไรคะ
มะกวบนี่จ้าจะว่าจะไป
จ้าเมื่อวานนี่ค่อยลืมจะค่อยสิเอาเมื่อพร้อมผักหอมค่อยนั่นล่ะ โอ้ยไอ้ซับแต่สิย้องเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมาถ่ายทางนี้ให้ทางนี้มันบ่เห็น อ่าเอา อืม
ไอ้ซับ
เอาบอกไอ้ซับเอาสิสั่งเสียไอ้ซับวันไหนมื้อแรงเก็บเด้อไอ้เด้อ เออ
มันจะเก็บเลยนะ
ยายเดือนมันตัดให้ล่ะเจ้าเก็บเด้อแมลงเด้อเมียนกวาดเผาเด้อไอ้เด้อเอาเฮ็ดค่อยๆมันสิคักฮะ เออไอ้เจ้ยกะย่องล่ะไอ้เจ้ยกะเดีย ป้ามาหุงไอ้เจ้ย หน่วยเดียวแล้วได้เราจงไว้กินซุกเลยค่ะมาหุงเราอืม
เดี๋ยวสิขอ
กล้วยอย่างน้อนี่ฮะ กล้วยกับบางบ่ฮะ กล้วยน้ำว้าเนาะ เบิ่งนู้เบิ่งเบิ่งซ่องเบิ่งซ่องเบิ่งบ้านไอ้เจ้ยไอ้เจ้ยปลูกอะไร
น่าจะใส่ว่าเครือนี่
ไอ้เจ้ยปลูกหอม
ผู้บ่าวก็เห็นแหละคอยมาแต่ทาง
อืม อืม อ่ะผักผักหวานเราเดี๋ยวนำมาปลูกในนี่อีกแล้วผักหวานเรา เออ อ้าวเสร็จแล้ว ส้มตำฝีมือน้องเดือนตำผู้จัดการเป็นคนทั้ง
เอาไอ้คือบอกมาตำสู้กิน ไอ้คือบอกมาตำสู้กิน
อันนี้ตำไข่ ตำไข่น่าทานไหมคะ ผู้จัดการชิมสิตำไข่นะอร่อยไหม
ช้อนนี้เหรอให้พี่
ใช่อมเลยจ้า
อืม
เราไม่มีโรคหรอก
อืมสุดยอด่
แซ บสุดยอด นี่ ยังเหลือทอดน่องไก่
โอ้เหลือไก่อ่ะสั
ใช่ค่ะ นี่เมนูเรา